<laughs> เดี๋ยวเราจะถอด ถ้าใครเป็น 2.8 แบตมันจะใหญ่หน่อย ก็ขยับแบตนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าใครเป็น 2.4 นะ ไม่ต้องขยับแบตก็สามารถ ล็อกน็อตเข้าไปได้เลยนะไม่ต้องเจาะมันให้ตำแหน่งรูเดิมมาเลยนะ ให้ตำแหน่งรูเดิมมาเสียบเข้าไปปุ๊บล็อกน็อตได้เลย ไม่ต้องขยับมัน แล้วก็ตำแหน่งนี้ ถอดน็อตหนึ่งตัว เอาขายึดเข้าไปใส่ แต่น็อตมันจะแน่นหน่อยนะ เพราะว่า มันพ่นสีมาด้วย ก็จะตึงตึงมือหน่อยนะไม่เป็นไร มันตึงมือนิดนึง ก็สามารถ เอาด้ามยาวๆหน่อย เราจะได้ลดแรงขันลงไปนะครับ ก็สามารถขันเข้าไปได้ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย แล้วไม่ต้องตัด ที่มาแล้วช่างจะว่าไปเป็นสายไฟแล้วมันตัวนี้ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องเจาะ เสียบเสียบเสียบปุ๊บ ขันน็อตเข้าไปยึดใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนใครสนใจก็ ไปที่ ตะกร้าเดี๋ยวช่างชี้ให้ดู ตะกร้าอยู่ตรงนี้ ตะกร้าอยู่ตรงนี้ หน้าจอท่านไปกดเอา มันจะขึ้นคำว่าร้านค้าอยู่นะ ไปกดเอา แล้วก็ไปซื้อเอานะครับ